ค่ะเราจะมาใช้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เอ๊ะ นี่ตรงที่ฮวดหลีแบตเตอรี่สาขาหางดงนะคะ เข้าไปกันเลยค่ะมี บอยออโต้เซอร์วิสที่นี่ด้วยนะคะ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะคะ ช่วย ที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ อ้าวมาแล้วนะคะแล้วก็จะมีในพื้นที่นี้ก็จะมีบอยออโต้เซอร์วิสนะคะ เฮ้ยตรงนี้ที่พักน่ารักมากมาตรฐานศูนย์ของเราเลยค่ะ และข้างๆนะคะ มีการปลูกผักด้วยนะคะมะนาวก็มีค่ะ ข้าวโพดก็มี โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะปอ วงจรในที่เดียวเลยนะคะเนี่ยมาเจอผู้จัดการสุดหล่อของเราสวัสดีจ้าที่นี่นะคะ มาถึงสิ่งแรกคือ ผู้จัดการของเราสุดหล่อมากนะคะผู้ชายต่อนี่มีน้ำด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ที่นี่มีน้ำ บริการเลยนะคะ ที่ร้านนี้นะคะฮวดหลีแบตเตอรี่หางดงนะคะ เปิดตอน
8:30ถึง 5 โมงเย็นครึ่งนะครับ
5 โมงเย็น มีบริการออกนอกสถานที่ด้วยใช่ไหม
แน่นอนครับมี on-site service นะครับ
เบอร์โทรคือ
ไป
เดี๋ยวเราจะแปะไว้ใต้คลิป
095 นะครับ 6369782 นะครับ อันนี้เบอร์ตรงเลยนะครับ
โอเค บรรยากาศนะคะ นี่ป้ายฮวดหลีแบตเตอรี่นี่ตั้งแต่สมัยแรกเริ่มเลยนะคะ มีฮกลกซิลมี อันนี้การตกแต่งร้านนะคะ ที่นี่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายหลายๆยี่ห้อเลยนะคะ มีหมดนะคะทั้ง GS ยูซ่า 3K โอ้โห Puma MF มาครบจบที่เดียวเลย เรื่องแบตเตอรี่ไว้ใจเราได้ ค่ะลูกค้ามาถึงที่เลยนะคะอันนี้เป็นลูกค้าจากบริษัทเมโทรนะคะ
นี่เปลี่ยนเลยไหม
คุณที่ใช้บริการนะคะ <laughs> นี่ดูท่ายกซะก่อนนะคะ วันนี้
ยอดครับ
นี่ค่ะ
สบายไปแล้ว
เขาเลือกใช้ GS 190L นะคะ
อันนี้ขั้ว L นะครับ ขั้ว L
ขอบคุณนะคะที่มาใช้บริการนะคะ ที่ติดกับก็คือร้านสนั่นธุรกิจยานยนต์นะคะสวัสดีค่ะระหว่างรอช่างเรามาพัก
ไปเดิน
ทานอาหารเล็กๆกันที่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใช้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่นี่
ตลาดนัด วัดใหม่หนอง
ครบจบในที่เดียวเลยนะคะ เรื่องแบตเตอรี่ไว้ใจเราฮวดหลีแบตเตอรี่และกลุ่ม Happy Battery Group ค่ะ รักนะคะทุกคน